ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับบัญชาอีกแล้วนะ คือแบบว่า เอ้ย งงทำไมทำผมตรงใช่ปะคือช่วงนี้ชอบทำผมตรงมาก เพราะว่ารู้สึกว่าผมตัวเองดีขึ้นนะคะ แล้วก็กล้าที่จะทำผมตรงมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้แฟชั่นอะไรมันก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเนาะ แล้วก็เทรนเกาหลีก็มาผมตรงกันแล้วนะ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีลอนนะคะ แล้วก็ เออพอดีชอบแบบว่าฮานี้ไง ที่แบบว่า เออ วง Exit นะคะ ก็คือแบบว่า คือเขาแบบผมตรงอะไรอย่างนี้ มีหน้ามงหน้าม้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเอ่อตามเทรนนิดนึง อ่าใช่แล้วก็อาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะคะ ก็ลุคนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ก็ชอบนะ เพราะว่าเออรู้สึกว่าช่วงนี้ผมตัวเองดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ปกตินี่แบบคือต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอะตัดปลายผมแบบตัดปลายผมแทบทุกเดือนอะเออแต่เดี๋ยวนี้แบบโอเคแล้วผมนุ่มลื่นเงางามเห็นความเงาของผมปะ อ่าเห็นปะเห็นปะเห็นปะคือจะบอกว่าเฮ้ยมันเลิศมาก คือมันอันนี้ตัวที่แนะนำไปที่เคยแนะนำไป คือหลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่ปัญชามันใช้อะไรยังไงหรือว่า คือดียังไงนะคะ ก็คือตัวเนี้ย ใช้หมักผมนะคะ ปัญชาก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือถ้าสมมติว่ายาวนานได้ถึงแบบครึ่งชั่วโมงได้จะดีมากถ้ามีเวลานะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอบไอน้ำถึงร้านหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเราสามารถที่จะทำเองได้ที่บ้าน แล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินด้วย ปัญชาเป็นคนไม่ชอบเข้าร้านทำผมมากๆ ไม่ชอบมากๆ เพราะว่า ชอบแบบช่างดึงผมชอบแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ รู้สึกว่ามันเสียเวลาเป็นคนไม่ชอบนั่งนั่งอยู่กับที่ที่อื่นนานๆอ่ะเออถ้าอยู่บ้านเนี้ยเราหมักทิ้งไว้เราสามารถเล่นโทรศัพท์ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะแบบทำอะไรได้ตามสบายอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะซึ่งแบบที่ร้านมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบเนี่ยตัวเนี้ยนะคะคือก่อนหน้านี้คือรู้จักพี่คนนึงคือไม่ได้ไปร้านเสริมสวยนะแต่ว่าเป็นพี่ที่ทำร้านเสริมสวยนะคะก็รู้จักพี่คนนึงเป็นพี่สาวประเภทสองนั่นแหละเขาผมตรงเงางามมากแกแบบผู้หญิงอายอ่ะเออก็เลยถามแบบพี่คะหนูขอถามหน่อยคือใช้อะไรอะไรอย่างงี้ใช่ปะเจ๊ก็บอกว่า เออเนี่ยฉันใช้ตัวนี้อยู่คือแบบฉันใช้ให้ลูกค้าด้วยคือแบบว่ามันดีมากเพราะว่าดีกว่าแบบว่าตามท้องตลาดทั่วไปอะไรเงี้ยคือเกรดคุณภาพเขาแบบว่านำเข้าอะไรเงี้ยคือแบบดูไฮโซดูแบบโอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งอะเนื้อเนื้อครีมหอมมากค่ะแล้วติดผมมากเหมือนแบบเราฉีดน้ำหอมใส่ผมเลยอะคือชอบมากแล้วแบบเวลาใครอยู่ใกล้อะไรก็ถามว่าเออฉีดน้ำหอมอะไรคือคือจะบอกว่าผมฉันทาแล้วเอาผมฉันไปดมงงไปหมดเออฟินไปอีกนะจ๊ะก็นี่เลยตัวนี้คือจะบอกว่ามันเหมือนกับการเติมคอลลาเจนให้ผมเราเหมือนการที่เรามาร์กหน้าหรือว่าเวลาที่เราเติมสารบำรุงให้กับผิวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะผมก็ต้องการเหมือนกันเพราะว่าเราหนีบเราไดอะไรอย่างเงี้ยทุกวันแต่เราไม่บำรุงไม่ดูแลไม่ได้นะเออผมเสียก็ไม่สวยนะคะนี่เลยนะจะทำสีผมบ่อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวเนี้ยคือเอาอยู่เลยตัวเดียวนะคะจะบอกว่าเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะอันนี้ใช้จริงๆนะ ไม่ได้โกหกใช้จริงๆดู เออใช้จริงๆเพราะว่าคืออันเนี้ยคือถ้ามันไม่ดีจริงก็จะไม่มาบอกต่อเพราะว่าบัญชาจะไม่เคยรีวิวครีมหมักผมเลยไม่เคยพูดถึงครีมหมักผมเลยจริงๆเพราะไม่มีตัวไหนที่เอาอยู่แต่ตัวเนี้ยคือเอาอยู่จริงๆถึงมาพูดนะคะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วสนใจก็ไปสั่งซื้อกันหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายผมเงางาม